สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนิกไรเดอร์นะฮะผมได้มีโอกาสเอาคันนี้มาทดสอบขับขี่นะครับคือ Kawasaki kr หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่อนข้างที่จะแต่งจัดเต็มนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน เอ็ม ที Speed Shop นะครับ โอเคนะครับ feeling เป็นยังไงนะครับ ไปฟังกันนะครับ ผมจะทดสอบการขับขี่ดูนะ รถค่อนข้างที่จะสวยสดใหม่นะครับ และดูแล้วอื้อหือมันสุดจริงๆ ตั้งแต่ที่ผมทำคลิปมาคันนี้รู้สึกว่าสวยนะ โอเคนะครับ เอาไปก่อนนะน้องนุ๊ก เดี๋ยวพี่ ทำคลิปทดสอบ นะครับ รถโคตรสวย นะฮะ ไปกันนะครับเพื่อนๆโอเคแบบสตาร์ทเท้านะไม่ใช่ตามมือ อ่ะ โอเคนะครับไปขับดู feeling กันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไง รถสองจังหวะจี๊ดจ๊าดสะใจวัยรุ่นชอบนะครับ kr นะ โอ้โหสาวเว้ย อ่า อ๋อความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้ขี่นะครับ คันนี้มีการสะบัดด้วยนะครับเพื่อนๆเลย เออเรือนไม้ ไม่เคลื่อนนะครับ หรือว่าเรือนไม้ไม่วิ่งนะครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะผมว่า รถนะครับ งานสีงานเก็บค่อนข้างที่จะเนี้ยบนะ แต่งได้สวยระดับหนึ่งอะ เสียงท่อก็เร้าใจนะครับ กลิ่นหอมของน้ำมันสองทีนี่ขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ เยี่ยมจริงๆนะฮะ ขับรถดู feeling โอ้โหรู้สึกว่าเร็วเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ายางมันยางมันเล็กนะการพับเพราะว่าการพับโค้งน่าจะเร็วนะ ต้องอาศัยทักษะด้วยนะครับเพื่อนๆ ยังไม่เคยลองซัดแบบ full option นะครับคันนี้ขี่มาดูเชิงดู feel เฉยๆนะขี่ไปเรื่อยๆนะ ถามว่า kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นรถที่ น่าเล่นสำหรับสองจังหวะอยู่ไหมผมว่าถ้าเกิดหาของได้หรือว่าหารถได้เป็นรถที่ขี่ดีน่าเล่นเป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ขี่ดี นะถ้าคันที่แบบแบบว่ายังไงอาจจะบอกว่า ถ้าของมันครบอ่ะเออพูดง่ายๆนะครับ คันนี้ก็ถือว่าพวกชุดประกับอะไรก็ยังครบนะครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นแบบอ่าชุด คลัตช์แล้วก็อาจจะเป็นของ Nissin แม่ปั๊มบนก็เป็นของ Nissin นะครับ แต่น่าจะเป็นงาน งาน ยี่สิบ เอ นะปั๊มนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ ไม่น่าจะใช้ได้จริงๆนะฮะ อืมนะครับ ให้ feeling เหมือนยุคย้อนยุคอ่ะอ่าเหมือนรถคุณรถคุณพ่อนะเอาเหมือนกับเอารถคุณพ่อรถคุณปู่อย่างนี้มาขี่ แต่ทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับรถยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาเป็นคนอ่าแบบว่ารถที่เป็นรุ่นเก่าเก็บนะครับ คือไม่ค่อยที่จะมี ใครเอามาขี่หรือว่า ยังไงอ่ะหาของค่อนข้างที่จะยากเล็กน้อยครับ ส่วนมากบางสิ่งบางอย่างในตัวรถก็เป็นงานบิ้วหรือว่างานดัดแปลงใส่นะฮะแต่คันนี้ค่อนข้างที่จากที่ผมทำคลิปนะผมว่ารถมันค่อนข้างที่จะ ยังไงอะฟูอะครบนะครับ ถาม feeling ว่าผมชอบไหมผมว่าผมชอบนะ ต่างจากหกห้าศูนย์ผมเยอะเลยเยอะเลยนะครับ ผมว่ารอบต้นกลางน่าจะจี๊ดจ๊าดแต่ปลายนี่ไม่น่าสู้สี่สูบเรียงนะ ถ้าแข่งระยะสั้นๆผมว่าน่าจะแดก bigbike ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมไม่เคยลองนะเดี๋ยวคิดก่อนถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันไปได้ผมอาจจะเอาไปลองซัดกับ เอส พัน ลองดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะ แต่ไม่สนับสนุนให้เพื่อนๆใช้ความเร็วบนท้องถนนนะครับ ก็ผมก็ขี่ในความเร็วปกติแต่ที่ผมจะไปลองซัดดูนี่ลองน่าจะไปลองที่สนามภูหลวงนะครับเพื่อนๆ อ่า โอ้ขี่ดีนะรถนะครับเพื่อนๆ อือหือ feeling โคตรได้นะครับเพื่อน ให้อารมณ์ เสียงรอบค่อนข้างที่จะจัดแต่ผมไม่เคยแบบว่าเปิดแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนใช่ไหมสโลแกนคันนี้ อยากลองวิ่งซัดให้มันวาล์วเปิดดูมันเป็นยังไงฮะผม นี่อาจารย์โคตรเท่เลยฮะ อาจารย์โคตรเท่นะฮะ นะพี่ ถามว่า feeling รถเป็นยังไงก็สรุปเลยโดยรวมเลยนะครับเป็นรถที่ขี่ดีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าของรถได้ไป set up โช้คมาหรือเปล่านะ อ๋อ โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ